สวัสดีครับพบกับผมเซลล์อันนะครับพี่ๆวันนี้ผมมาแนะนำกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับสองคันนะครับปี สองพันสิบเก้า ในรุ่น สองจุดสี่ อี นะครับโครงสร้างสองคันนี้ดีมากๆพี่ๆไม่มีรอยชนเลยนะครับแล้วราคาถูกใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปดูกันเลยดูกันเลยครับพี่ๆคันนี้คันแรกนะครับ คันนี้ผมสั่งล้างมาให้แล้วนะพี่ๆนะโฉมปี สิบเก้า หน้าตาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยยังไม่เปลี่ยนโฉมเหมือนหมูป่านะครับนี่ไฟหน้าไฟบนเป็นไฟเดิมนะ เป็นไฟสีส้มนะครับนี่โครงสร้างพี่ๆมาดู A ทั้งสองคันนะครับ A ทั้งสองคันพี่ๆ ฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับฝากระโปรง นะครับนี่ ฝาเดิมนะพี่ๆได้ยินเสียงเครื่องไหมครับ ซ้ายขวาเดิมนะครับนี่ ดูเครื่องยนต์ก่อนพี่ๆดูรอยไม้จากศูนย์ยังอยู่อยู่เลยนะครับ ยังอยู่อยู่เลยแผ่นเพจก็อยู่เหมือนเดิมนะครับรอยซิลิโคนยังคงอยู่นะครับมาดู ด้วยตาของพี่ๆได้เลยนะนี่เครื่องยนต์แน่นๆเลย นะครับสองคันนี้แตกต่างกันที่เลขไมล์ แตกต่างกันที่เลขไมล์ครับพี่ๆสภาพโดยรวมเหมือนกันเลยนะครับไม่มีชนหนักนะครับไม่มีชนหนัก นะครับแม็กมาจากโรงงานขอบสิบเจ็ดเหมือนเดิมพี่รีโวนะครับได้ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ กระจกมองข้างเป็น two-tone นะครับสีโครเมียมตัดดำนะครับมีไฟเลี้ยวมือเปิดโครเมียมนะครับแต่ไม่ใช่ประตูอัจฉริยะ นะครับไฟฟ้าเหมือนเดิมพี่ๆนี่สี่เลยนะครับแล้วก็กระจกมองข้างนะครับกุญแจเป็นกุญแจเสียบนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน ครับพี่ๆพวงมาลัยฟังตีมังชันนะครับวิทยุต่อบลูทูธได้นะเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับแอร์ปรับมือหมุนนะครับเกียร์ออโต้ครับพี่ๆตรงเกียร์มีที่ปรับ Eco และ พี ดับเบิลยู อาร์ นะครับและในส่วนของเบรกมือนะครับเดี๋ยวน้องให้ดูเล่มนี้ ปี สองพันสิบเก้า เครื่องดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้านะครับภายในเป็นเบาะผ้านะพี่ๆนะ เป็นเบาะผ้านะครับอันนี้แค่ล้างเฉยๆยังไม่ได้ปรับสภาพเบาะปรับคู่หน้าเป็นธรรมดา นะครับด้านหลังก็เป็นเบาะผ้านะครับแล้วก็มีในส่วนของที่พักแขนหรือที่วางแก้วนะครับ สนใจนะครับโทรด่วนหาผมได้เลยพี่ๆนะครับมีอยู่สองคันนะในรุ่นนี้เกียร์ออโต้นะครับดูคัสซีดำๆสวยๆเลยนะครับแม็กไลเนอร์ยังสวยอยู่เลยนะ ใช้งานไม่หนักนะครับใช้งานไม่หนักพี่ๆดูฝาท้ายเดิม นะครับฝาท้ายเดิมเลยนะครับ สองจุดสี่ อี นะครับ สองจุดสี่ อี พี่ๆปี สอ พันสิบเก้า นะครับนี่ แบบนี้เลย อีกคันหนึ่งน้องไม่ได้ล้างนะ น้องล้างมาแค่คันเดียวนะครับ เพื่อถ่ายรูปเลยนะครับ นะครับนี่ เหมือนกันพี่ๆโครงสร้างเอเหมือนกันเลยนะครับ นี่ดู นี่คือสภาพตอนมาฝุ่นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเก็บสภาพให้สวยๆพี่ๆน็อตเดิมๆเลยฝากระโปรงก็เดิมนะครับ คันนี้คันที่สองนะครับ คันนี้เลขไมล์เยอะกว่าคันแรกหน่อยพี่ๆนี่ นะครับนี่ สวยๆเลยพี่ๆนะใครสนใจนะครับ โทรหาน้องอั๋นได้เลย นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะ ถ้าล้างก็สวยเลยนะครับนี่ ควันไม่สีขาวพุ่งออกมาแรงๆนะครับพี่ๆนะ เหมือนกันเลยนะครับ สภาพนี่ เก็บสภาพนิดเดียวนะครับ มีรอยตามการใช้งานนะครับ คันนี้ได้ยางนะพี่นะ บี เอฟ จี นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม พี่ยางใหม่หน่อยนะครับอันหน้าปี ยี่สิบสอง นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมด นะครับ ยกเว้นเลขไมล์นะครับนี่ อันนี้คือสภาพที่ยังไม่ได้ล้างนะพี่ๆ ไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวน้องจัดให้นะครับนี่แสนหกพี่เลขไมล์ นะครับพวงมาลัยฟังตีมาช่างเหมือนกันเลยนะครับ โอเคนะครับพี่ๆใครสนใจนะครับ โทรด่วนหาผมได้เลย มาดูตัวจริงกันได้นะครับ นัดมาดูกันได้ทุกวันเลยนะครับ ขอให้นัดก่อน นะครับ ถ้าไม่นัดมาเนี่ย เดี๋ยวจะไม่ตรงกันนะครับพี่ๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Toyota Revo D Cab นะครับ สองจุดสี่ E Prerunner นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้ สอง คันนี้นะครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทซื้อสดไม่มีแวตจัดไฟแนนซ์ได้เหมือนเดิมครับพี่ๆ สนใจโทรหาผมได้เลย วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ